ถ้าอยากปรับบ้านให้เหมาะกับชีวิตหลังเกษียณ ปรับบ้านเพื่อพ่อแม่ แต่ไม่รู้จะไปที่ไหน ที่ SCG Home Experience นะคะ รวบรวม solution ดีๆ ในการปรับบ้านเอาไว้ที่นี่ เรามาเริ่มพื้นที่แรกกันก่อนเลยนะคะ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเป็นจุดสำคัญที่เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ เขามีโชว์รูมที่จะทำให้เราสามารถมองเห็นภาพของการออกแบบห้องน้ำที่ปลอดภัยได้อย่างชัดเจนค่ะ หรืออย่างห้องนอนนะคะก็มีตัวอย่างห้องนอนที่เหมาะสมกับผู้สูงวัย มีระบบจัดการคุณภาพอากาศ หรือถ้าหากว่าบ้านไหนอยากจะเพิ่มความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นไปอีกนะคะ ก็สามารถที่จะนำระบบ Smart Living มาใช้กับบ้านได้ค่ะ สำหรับบ้านที่มีผู้สูงอายุขึ้นลงบันไดไม่สะดวกนะคะ ก็มีตัวเลือกมากมายให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งลิฟต์การติดตั้งอุปกรณ์เพื่อช่วยทุ่นแรงสำหรับผู้สูงอายุค่ะ หรือถ้าอยากมีบ้านหลังใหม่สร้างเสร็จไวบ้าน modular จากอิสราลิฟวิ่งก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะบ้าน modular เป็นบ้านสำเร็จรูปที่สร้างเสร็จไวกว่าบ้านแบบทั่วไป และไม่ต้องกังวลกับมลภาวะทางฝุ่นและเสียงในระหว่างการก่อสร้าง หรือถ้าใครที่กำลังมองหาสินค้าในกลุ่ม Wellness อย่างเช่นเตียงนอน Paramount Bed รุ่นราคุโช เตียงที่ปรับระดับท่าพักหลังได้เป็นไปตามธรรมชาติ หรือจะเป็นรถเข็น ไม้เท้า หมอน รองเท้า ที่ร้านชีวิตดียังมีของใช้ต่างๆ ให้เลือกครบ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ต้องการความรู้เพิ่มเติมเรื่องของการปรับบ้าน การวางแผนงบประมาณ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับบ้านหรือหมอบ้านได้นะคะ ที่ SCG Home Experience เรื่องบ้าน ครบจบที่นี่ในที่เดียว เพราะฉะนั้น